ประสบการณ์ที่ดีมากนะครับหลังจากที่เพิ่งเริ่มดูฟอร์มูล่าวันนะครับ อากาศดีคาตาลุญญาเนี่ยโคตรร้อน มีโอกาสนะครับที่ได้มาฟอร์มูล่าวัน race ที่บาร์เซโลนาคาตาลุญญานะครับกับ Shell Helix Ultra นะครับพาไปเจอกับชาวไปเจอกับ Lewis Hamilton นะครับเอาบัตร paddock มาให้ได้เข้าไปดูฟอร์มูล่าวันนะครับแบบ exclusive นะครับยังไงก็ Let's go Ferrari! จุดเริ่มต้นนะครับของ F1 ครั้งแรกในชีวิตนะครับตอนนี้อยู่ที่บาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเวลา 11 นาฬิกานะครับพี่จาก Shell Helix เนี่ยเขาจะส่งรถมารับเรานะครับผมกับวลิตนะครับตอนนี้เราพักอยู่อันนี้เป็นโรงแรมที่ผมมาพัก2รอบไปนะเซอร์โคเทลโรเชลอนนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับเมื่อวานไอวลิตเบี้ยวผมตากล้อง
ขอโทษครับ
ผมอุตส่าห์นะ DM ไปหาร้านคลับที่สเปนนะครับให้เขาแนะนำว่าอยากจะมาที่ไหนจองโต๊ะไว้ลงชื่อเรียบร้อยแล้วภาพในฝันของผมคือกู Hola español ตื่นมาเที่ยงคืนครึ่งโทรหากันแล้วไม่รับไปเคาะก็ไม่ตื่นเรียบร้อยทิ้งโต๊ะนะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้นะครับความสนุกมันจะเริ่มต้นแล้วตื่นเต้นมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะย้ายโรงแรมไปนอนชื่อ W Hotel หรือ W Hotel นะครับตรงหาดบาร์เซโลนาเลยนะครับเป็นหาดที่แบบว่าสวยมากอ่ะใครมาบาร์เซโลนาแล้วช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนด้วยนะครับก็ต้องมาหาดตรงนี้แล้วโรงแรมเนี้ยผมอยากพักมานานแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยเคยมาแล้วเช็คราคาโรงแรมเนี่ยมันแพงก็เลยไม่พักนะครับแต่ครั้งนี้เราได้พักที่นี่ W Hotel นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าการไปพัก W Hotel ก่อนดู F1 ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้พอถึงโรงแรมเนี่ยเดี๋ยวจะมีแบบ unbox ด้วยแกะของนะครับจาก Shell Helix เนี่ยเขามีของขวัญมอบไปกับเราด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ตอนกลางคืนมีงานกาล่าด้วยเอางี้ดีกว่าไปทีละอย่างดีกว่าเดี๋ยวรอรถมารับก่อนรถมารับเดี๋ยวเราขึ้นรถก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวโรงแรมกัน W Hotel นะครับผมไป ไอเป้ต้องเป็น ถึงแล้วนะครับโรงแรม W บาร์เซโลนานะครับ ที่เราจะอยู่ที่นี่ถึงวันที่1วันนี้เท่าไหร่
วันที่
29
29ครับ
29 30 31 1กี่วันวะ4วัน
29 4 วันครับโอ้โห
เรานอนที่นี่กี่คืน4คืน
4 คืน
สวรรค์เดี๋ยวจะพามารีวิวนะครับเมื่อกี้พี่ขับแท็กซี่เขาเตือนว่าถ้าออกมาจากข้างนอกอย่าระวังพวกของมีค่าอย่าใส่พวกนาฬิกาแพง
เผลอๆมีพวกไอ้นี่ป่ะพี่ F1 นอนนี่ป่ะ
หรอ พามาดูนะครับห้องนะครับที่ Shell Helix นะครับจัดให้ผมนะครับเช็คราคาเมื่อกี้คืนประมาณ 68,000 เกือบ 70,000 นะครับเราจะอยู่ที่นี่กัน 3-4 วันนะครับเมื่อกี้เอาของเข้าไปเก็บแล้วโอ้โห พูดได้คำเดียวว่า Oh my god
เพราะเธอหวานเจี๊ยบ
โคตรหรูอะแล้วตอนแรกกูเปิดไม่ได้เว้ย
ทำไมพี่
มันต้องดันเข้ากูก็ดึงกูก็ดึง
ใช่ใช่ผมก็ดึงนะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องของ Nickynachat ที่บาร์เซโลนาระหว่างดู F1 นะครับมานะครับ นี่นะครับนี่นะครับดูนะครับดูนะครับ
เออฟังผม
<laughs> ขี้โม้อะ นี่ดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำนะครับอ๋อกูรู้แล้วกูนึกออกแล้วทำไมมันห้องมันคุ้นๆกูเคยนอนทีหนึ่ง
อ้าวเดี๋ยว
W ฮ่องกง แต่นี่ W บาร์เซโลนานะครับมาดูเตียงดูเตียงนะครับและนี่คือ sea view นะครับดู sea view นะครับโอ้โห ดูมีที่วิ่งด้วยวลิศมึงดูดิ
ใช่ครับ
ที่วิ่ง
โห
ดูห้องกูห้องมึงอะไรสวยกว่า
ของผมเห็นอันนี้เลยพี่เห็นคนนอนเนี่ยตรงเนี้ยข้างล่าง
เห็นอะไร เอาเหรอ
ใช่ครับของผมเห็นแบบ beach club เลยพี่
แต่ที่พิเศษสุดๆนะครับนี่ทาง Shell Helix นะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับมามอบไปกับผมด้วยนะครับกล่องอันนี้ unbox อันนี้เสื้อผ้ามีแล้วเสื้อผ้ามีเฟอร์รารี่ป่ะวะ
ใช่ครับเฟอร์รารี่ครับ
โอ้โห โคตรหล่อ นี่ Dear guests, ready for the twist and turn ahead of your exciting journey with Shell Helix. Inside this package is more than just a gift. It's a teaser to your experience of Shell Helix and Ferrari 45 year partnership เพราะว่า
อืม
Shell Helix กับ Ferrari เนี่ยเขาเป็น partner กันมา 75 ปีแล้วนะครับอ่ะมาดูเขาบอกว่าในกล่องนี้เนี่ยยิ่งกว่าของขวัญนะครับมันคือประสบการณ์ที่เราได้เดินทางด้วยกันนะครับกับ Shell Helix แล้วก็ Ferrari เป็นไงวันนี้กูเป็นพิธีกรใช่ได้ปะ
สุดยอดครับวันนี้
แค่ไหนวะแค่นะ
แก้เลยครับ
มาดู ดูนะครับ ดูนะครับ
เสื้อป่ะพี่หรือว่า ของ
ดู โอ้โห กล่องเฟอร์รารี่มึงดูดิ
จริงป่ะพี่
กลับไปกูต้องซื้อละ ไอ้กูต้องซื้อละ
โอ้
โอ้โห
โมเดลป่ะพี่
เฟอร์รารี่ Shell Helix โอ้โหโมเดลเนี่ยโมเดลรถมึงก็ต้องได้ดิ
โมเดลโมเดล ได้ครับได้
แต่ว่าแล้วแต่คนว่าได้ลูอิสหรือชาว
ไม่รู้พี่เดี๋ยวผมลองไปดูของผมว่าผมได้ของอะไร
โอ้โหสุดยอดโมเดล F1
สุดจริง สุดจริงพี่ถ้าราคาปกติก็อยู่ประมาณแบบหลายพันหลายพันอะพี่หลายพันอะ
ไอ้เหี้ย โอ้โห
แต่ exclusive มาก
สุดว่าแกะดิ
เสื้อผ้าไม่เอาแล้ว
เสื้อผ้าแมวแล้วค่อยเอาสุดยอดเลยอะ ขอบคุณนะครับ Shell Helix กับ
โห
Ferrari นะครับเดี๋ยวจะเอาไปโชว์ที่บ้านเลยนะครับใครอยากได้ก็ทักมาแกล้ง
อ่า
ดูโชว์อย่างนี้ก่อนแค่นี้พอนะ
โชว์โชว์ครับหนึ่งสอง โอ
โอ้โห
้
โห โคตรหล่อ
มีเสื้อ
นอกจากนะครับที่เขามอบให้นะครับในห้องนะครับ5ดาวแล้วนะครับนี่นะครับไม่ใช่ไก่ย่างนะห้องหรูนะ5ดาวนะครับเก็บนี่ก่อน โชคดีที่ซื้อกระเป๋าใหม่มาเพิ่ม
ใช่พอดีเลยพี่
ได้ใส่ของกลับบ้านเลยนะครับดูมีอะไรบ้างหมวกเชล อันนี้ หมว
พอดีเป๊ะ
กนะครับ
นี่แหละอันนี้
หูย โคตรเจ๋ง โอ้โหโคตรหล่อ
เย้ได้พี่
มันเด็กได้ของเล่นนะ
ใช่พี่
ดูเฟอร์รารี่
ยังไม่หมดนะ
ไม่หมดมีอีกเอ้ย
นี่เสื้อโปโล
โห แว่นอีก แว่นเชล
นี่ ขาดแค่เสื้อพี่ขาดแค่เสื้อ
โอ้โหเยอะมากอะไรอีกเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ power bank
ไม่ต้องซื้อแล้ว
ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับก็โอเคขอบคุณมากนะครับ Shell Helix นะครับประสบการณ์นะครับที่ผมจะไม่ลืมเลือนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวก็อาบน้ำก่อนนะแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับจะเป็นงาน
ครับ
gala night นะครับ Ferrari X กับ Shell Helix นะครับก็ถ้าเกิดโชคดีก็คงได้เจอ Charles Leclerc นะครับแล้วก็ Lewis Hamilton นะครับเดี๋ยวผมใส่สูทด้วยมาดูกันว่าวันนี้จะได้เจอไหมโอเคเจอกันตอนค่ำ
ครับผม
เจอหญิงวันนี้ให้หญิงลงก่อนดีกว่า ไปแล้วครับนี่บางละมุง
อ้า
พัทยา
อ้า
และสำหรับงานนี้ก็ได้มีการเปิดตัวน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra โฉมใหม่ ซึ่งผลิตจากก๊าซธรรมชาติบริสุทธิ์ 99.5% ปกป้องเครื่องยนต์สะอาดไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างในเครื่องยนต์เพิ่มกำลังเครื่องยนต์ 1.8% และประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น 4% ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก 18 ปีซ้อนเป็นพันธมิตรกับ Ferrari มากกว่า 75 ปีซึ่ง Shell นะครับเขานำเทคโนโลยีที่ร่วมพัฒนากับ Ferrari มาใส่ไว้ใน Shell Helix Ultra เพื่อรถคุณจะได้ก้าวไปอีกขั้นกับมาตรฐานใหม่ล่าสุดรองรับระบบสตาร์ทดับอัตโนมัติป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์ขณะสตาร์ทบ่อยครั้งในสภาพจราจรติดขัดและป้องกันการสึกหรอของวาล์วและลูกสูบที่สำคัญนะครับคือเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่องยนต์รองรับเครื่องยนต์เทอร์โบลดการเกิดคราบเขม่าจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกด้วยช่วยลดแรงต้านในเครื่องยนต์และลดการระเหยของน้ำมันเครื่องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมฝากด้วยนะครับ FC น้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra วันที่ 16 สิงหาคมนี้มาเจอกันได้นะครับที่ลานพาร์คพารากอนผมจะอยู่ที่งานเปิดตัวน้ำมันเครื่อง Shell Helix ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปใครว่างแวะมานะครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอน เช้ากับลุยไก่ บาย บ๊ายบาย อดเลยกูอดเลยกูมึงได้มาได้เหรอ ส่งให้กูก่อนเลย
รอบก่อนคือไม่มีอะไรกั้นเลย
เอาละครับ
ใช่
โอ้พี่มือสั่นเลยอะ
เอาวันนี้มึงได้ฮะ
มือสั่น
เดี๋ยวได้ดูนะครับวันนี้ได้เซลฟี่เลยนะครับ
มือสั่นเลยอะพี่
ผมไม่ทันกูไม่ทันในขอดูของมึงเลย คือต้องยอมรับว่าเราเพิ่งมาดู F1 ผมมาชอบชาวงานแล้ว ชอบไลฟ์สไตล์เขาผมว่าแม่งเท่หล่อ ดูแบบสะอาดอะไรเงี้ย ก็ดีครับได้มาเจอนักแข่งระดับโลก
เดี๋ยว
หล่อ
คืนนี้ชวนไปผับด้วยกัน
Hello Luis you wait me okay I will go with Joe okay
See you, see you, bye bye.
you นะ you invite Charles นะ come together okay don't worry about tomorrow drink okay just drink okay and push push tomorrow okay push push <laughs> เอาละครับ FC นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามแข่ง F1 นะครับ ที่เมืองบาร์เซโลนานะครับคาซาคาตาลุญญานี่ชื่อดูนี่นะครับต้องบอกว่าเป็น F1 นะครับ ครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับเกิดมาเนี่ยไม่เคยดู F1 เลยเพิ่งมาดูใน Netflix นะครับแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากดูเนี่ยชอบ F1 มากเป็นกีฬาที่เร้าใจและบังเอิญเชลเฮลิกเนี่ยชวนมาพอดีนะครับก็เลยมาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงตรวจบัตรก่อนดูทางเข้า มานะครับ นี่แค่ดูนะครับถ้าเกิด วันนี้เนี่ยเราจะเป็น paddock tour ก่อนใช่ไหม FC แต่ว่าถ้าเกิด FC นะครับอยากซื้อบัตร เข้ามาดู F1 เนี่ยค่าบัตรเนี่ยเข้าได้3วันนะตรง grandstand ราคาจะอยู่ที่576ยูโร576ยูโร คูณไปตั้งในกี่บาทคูณหน่อยคูณหน่อยตึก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 เนี่ย เท่านี้แหละราคานะครับนี่นะครับพอเข้ามาถึงงานนะครับดู เขาจะมีนี่ ตอนนี้นะครับอยู่ในสนามนะครับ คาซาเดกาตาลุญญา แต่ว่าเขาพาเราเนี่ยมานั่งน่าจะมาซ้อมนั่งก่อน ตรง grandstand นะครับเดี๋ยวมาดู grandstand ก็เหมือนอัฒจันทร์ที่นั่งนะครับของแต่ละคนนะครับ นี่ของเราอยู่ตรงนี้นี่อยู่นี้ของเราอยู่นี้ นี่อยู่นี้ ตอนนี้ระหว่างที่เรามาตอนเช้าเนี่ยมันเป็นแข่งขันในนี่อยู่ F3 ซึ่ง F1 เนี่ยจะแข่งประมาณตอนบ่าย <laughs> นี่ขนาดเสียง F3 เนี่ย โอ้โห แม่งโคตรกระเฮ้ย ก่อนดู F1 นะครับเดินเล่นคุยกับน้าแจ่มหน่อยนะครับ
เรามันเขาเดินมาทางนี้กัน
เราเดินสวน
เราไม่ไป
เราสวนเขา
เราแม่งสายสวนอยู่แล้วดูอ่ะดู
น้าแจ่มนะก่อนหน้านี้เคยดู F1 ปะก่อนไหม
เคยดูครั้งหนึ่งครับ
ไปดูที่สิงคโปร์
เคยดูที่สิงคโปร์ครับ
แต่จุดเริ่มต้นหลายคนเนี่ยมาจาก Netflix ของน้าแจ่มมาจาก Netflix ไหม
ใช่ Netflix
ใช่ไหม
คือเราดู F1 เราไม่เคยดูสนุกเลย แม่งอะไรก็ไม่รู้ฮะเราก็ดูรถ
ง ง
F1 แต่เราไม่สนุกกับมันก็มองผ่าน พอ Netflix แม่งมาโอ้โห
โอ้โห
รู้เรื่อง
อินเลยนะ
พอรู้เรื่องมันก็สนุกไง
แล้วท่านอาจารย์คาดเดาวันนี้ที่บาร์เซโลนาคาตาลุญญาน้าว่าใครแชมป์อะแต่เรามากับเฟอร์รารี่นะน้าว่าใครแชมป์
ให้พูดแบบไหนอ่ะ
เอาแบบมากับเฟอร์รารี่ก่อนอะ
เอามันต้องเฟอร์ดิ
นี่และสมมุติว่าถ้าเกิดมาเองอะ
เผื่อพี่ลุยส์อะไรเขาจะแบบว่าฮึดขึ้นมาสนามนี้
แต่ก็เชียร์นะ แต่ผมก็อยากให้ชาวหรือว่า Lewis Hamilton ได้นะ
หรือพี่หล่อเขาจะเข้าเราก็ไม่รู้
ไม่ไหวแล้ว FC ร้อนอากาศดีคาตาลุญญาเนี่ยโคตรร้อน ขับรถโยขับรถโย โหลมแรงมาก โอเค thank you yeah very nice
You can see the video here now.
โอเค thank you yeah very nice ได้มาแล้วนะครับบัตร paddock นะครับที่เราจะไปทัวร์นะครับ ข้างในกันนะครับฟอร์มูล่าวันครั้งแรกในชีวิตกับเฟอร์รารี่และเชล เข้ามาข้างใน paddock กันนะครับ เขาบอกว่าถ่ายโชว์แม่ได้ น้าแจ่ม
ครับ
ระหว่างที่บาร์เซโลนากับสิงคโปร์เนี่ย
ครับ
น้ามาดูในบรรยากาศต่างกันเยอะไหม
ก็ บาร์เซโลนาเนี่ยทรงดีคม
หมายถึงสนาม
คน
แน่ๆผู้ชาย
ผู้หญิง
เน่
ผู้ชายดูทำไม
แต่โจอะไรนะผู้ชายดูทำไม
ครับ เราดูนักแข่งไงพี่
อ๋อโอเค
อ่า
แล้วโจเคยไปดูที่ไหนมามั่งน้อง
F1 ยังไม่เคยดูเลยพี่
วันนี้ครั้งแรก
นี่ครั้งแรกเลยใช่
เพราะน้องเคยจะไปมาแล้วแล้วน้ำท่วม
ใช่ แล้วจะไปที่ น่าจะอิโมล่าที่อิตาลีเมื่อ2 ปีก่อน
ครับ
น้ำท่วม
คุณก็ไปประเทศที่มันใกล้ๆถูกๆเลยครับคุณจะไปทำไมไกลนักหนาล่ะครับ
อยากไปสิงคโปร์ เนาะ
ไม่ตอนนั้นก็ไปกับเชล
เอาเหรออ๋อคุณไปกับเชลทุกปี
ไปกับเชลใช่ครับ ผมว่าไปกับเชลมัน exclusive
ไปกันยาวๆดีกว่า
ใช่ตอนนั้นเนี่ยไปโรงงานเฟอร์รี่ด้วย
เขาบอกว่าน้องได้ขับเฟอร์รารี่ทั้งวันทั้งคืนเลยจริงป่ะ
ใช่ขับเฟอร์รี่ทั้งวันเลยขับ
โอ้โห
ในสนามที่อยู่ในบ้านเอนโซอ่ะเอนโซเฟอร์รี่อ่ะ
เจ้าของเก่า
ใช่ใช่แล้วตอนคืนก็ดินเนอร์ใน
ใช่ไหม
museum เขาแล้วชาวกับคาร์ลอสไซก็มา
อืม
โอ้โห exclusive มาก
กับเชล exclusive
แต่มาครั้งนี้น้องไม่ได้ขับน้องบ่นถูกไหมเมื่อวานอะแม่งเอ้ยครั้งที่แล้วกูได้ขับครั้งนี้ไม่ได้ขับเลยแม่งเอ้ยป่ะ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
คุณไปเดินที่ไหนนะตอนคุณไปคุณไปเดินที่ไหนนะ
ไม่มี อะไรนะพี่
ตอนคุณไปคุณไปเดินที่ไหน
ไปไหน
อิตาลีอ่ะ
ไปเดินที่ไหนไม่
คุณไปถึงที่พิพิธภัณฑ์ museum ก็เลย
ใช่ใช่ใช่
ทำไมผมเดินชายหาดเก็บขยะอยู่ <laughs> ด็อกแดกด็อกแดกอ่ะ
ตอนนั้นเขาพาไปดูโรงงานเขาไง
ครับ
ไปดูโรงงานเฟอร์
ปีนี้เราเป็นไงนิกกี้เรามาที่นี่
โอ้ happy มากมีความสุขเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมด้วย
ไง ได้ดูหญิงไหม
ได้ดูหญิงเยอะหญิงสเปนเยอะหญิงสเปนสวยคมแต่ว่ายอมรับว่าเขาอาจจะไม่ชอบเรานะ
ครับ
เรามาเล่นเกมกันไหมล่ะเลือกมาคนหนึ่งชาวกับลูวิส
ว่าใครจะเข้า
ใครแพ้เสียหมวกไปนี้ไหมล่ะ
โอเค
เอาไหมเอาไว้ผมให้คุณเลือกก่อน
โอเค
คุณเลือกใคร
ผมเลือกช้าอยู่แล้ว
เอางั้นผมเอาลุยนะ ถ้าแพ้หมวกไปนี้คุณให้ผมนะ
ไม่ใช่ปัญหา
โอเคดูนะครับเดี๋ยวมาจบเลยนะครับเล่นด้วยไหมน้อง
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยว
ได้ผม
แต่ว่ามีนักแข่งแค่2คน
ไม่ได้มีนักแข่งแค่สองคนไม่ได้
หรือคุณจะเอาค่ายอื่น
ค่ายอื่น
เดี๋ยวเราจะเล่นกัน
เสีย
เสีย
โจ้พี่ถามหน่อยเมื่อกี้ที่รถออกไปเนี่ยคือเขาออกไปซ้อมมาน้องหรือว่าไม่
ไม่ครับเขาไปวนมาเพื่อที่จะจอดตรงนี้แล้วเพื่อเริ่มการแข่งขัน
แล้วอย่างนี้ยางที่ใช้เนี่ยนักแข่งเลือกให้หรือว่าช่างเลือกให้
เขานักแข่งเลือกพี่
เลือกเองเหรอ
เลือกเองใช่แล้วตรงนั้นน่ะคือทีมช่างทั้งหมดจะไปรอเพื่อที่จะ final check คือครั้งสุดท้ายละที่คุณจะเลือกได้ว่าจะใช้ยางอะไร
Let's go Ferrari
เอ้ย
สรุปว่าเช้าที่3นะครับลุยเท่าไหร่อะลุย
อะไรลูกอีกคือใคร
โอ้โหแย่มากลุยทันเซอร์ที่7โอ้
พี่เซอร์ เซอร์เราบอกแล้วไม่ได้ซันเซอร์มัวแต่ไปแต่งตัวอยู่
ย 7 ยับเลยทันเซอร์
มัวแต่ไปแต่งตัวอยู่ซันเซอร์
โอ้ยเสร็จแล้วไป เสร็จแล้วนะครับ อันดับหนึ่งก็ เปตรี2ก็นอริสนะครับ3เลอแคร์นะครับตามคำสัญญานะครับเดี๋ยวผมจะต้องมอบหมวกเฟอร์รารี่นะครับกับเชล Helix Ultra นะครับให้กับน้าแจ่มนะครับยินดีด้วยนะครับน้าแจ่มครับผม
ขอบคุณมากครับผม
มาเลยครับปริศ
ไปครับพี่
มาเสียใจไหมเนี่ยมึงไม่ได้ดูอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าผมเจอชาวกับลูอิสไปแล้ว
อ๋อโอเคดี happy เยี่ยมเพิ่งกลับมานะครับจาก
ใช่ครับ
Formula One นะครับ race ที่คาตาลุญญาบาร์เซโลนานะครับ
ครับพี่
โหมันมากเป็นการดู Formula One ครั้งแรกนะครับในชีวิตแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปดู paddock ของ Ferrari ด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทาง Shell Helix Ultra นะครับที่พาผมนะครับมาเปิดประสบการณ์แบบมันๆสุดๆในครั้งนี้นะจ๊ะวันนี้จริงๆมีดราม่าเยอะแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้ามึงดูในทีวีมึงเห็นชัดกว่าเลยกูดูกูเห็นแป๊บเดียวแมว แมว แมว
แล้วแบบรู้สึกอะไรไหมพี่แบบพอดูแล้วรู้สึกแบบ
คือจบแล้วกูยังถามว่ารอบที่เท่าไหร่แล้ว ไอ้นี่เรียวๆนะเดี๋ยวจะเอาแบบ
ครับ
on air ไหมนะโอ้โหแบบจังหวะดราม่านะครับแบบผมเห็นเลยอะเช้าแบบรถคู่เลยด้วยตีคู่เลยเป็นจังหวะผ่านกูพอดีไงแม็กตอนแรกแม็กเขานำแม็กมาอันดับ
เอา แม็กนัมแม็กนัมครับ ใช่ครับ
2 เช้าเนี่ยเขามาจากอันดับ 7แล้วมีจังหวะหนึ่งไม่รู้รอบเท่าไหร่อะแม็กแบบเข้ามาเงี้ยเช้าแม่งตีคู่แบบตีปาดแบบ
ใช่ครับ
รถไฟลุกเว้ยแล้วผมก็แบบโอ้โห สูสีสัตว์นี่เป็นไง on air
เอาแล้วตับเรียวๆพี่เรียวๆ
on air
แล้วเรียวๆพี่
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอพี่
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเลยพี่
มันเกิดขึ้นไวมากมันเกิดขึ้นไวมากมาแต่ว่าเห็นตอนแบบแม็กเวอร์สเตปเป้นเหมือนโมโหมั้งใส่รัสเซลป่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โดนตัดคะแนนนะ
ใช่ครับโดน10 วินาที
ใช่มีอะไรแบบเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าแบบพอไปนั่งอยู่ข้างสนามมันรู้สึกแบบได้กลิ่นยางได้ฟังเสียงเครื่องที่ไม่ใช่แบบฟังแล้วรู้สึกแบบปวดหัวฟังแล้วรู้สึกว่า โอ้โหแม่งนุ่มว่ะ
อ่า
อะไรเงี้ยนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะครับหลังจากที่เพิ่งเริ่มดู Formula One นะครับจาก Netflix นะครับอันนี้ยอมรับเลยแล้วก็มีโอกาสนะครับที่ได้มา Formula One Race ที่บาร์เซโลนาคาตาลุญญานะครับกับ Shell Helix Ultra นะครับก็ขอบคุณนะครับ Shell Helix Ultra นะครับที่พาผมกับวลิตมานะครับมาอยู่อย่างดีนะครับนอนโรงแรมนะครับ5ดาวนะครับเลี้ยงดูอย่างดีนะครับซื้อตั๋ว Business Class ให้นะครับแล้วก็พาไปเจอกับชาวไปเจอกับ Lewis Hamilton นะครับเอาบัตร paddock มาให้ได้เข้าไปดู Formula One นะครับแบบ Exclusive นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับก็ที่บ้านผมนะครับรถทุกคันนะครับก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ Shell Helix Ultra อยู่แล้วนะครับ FC ใครที่อยากถนอมรถตัวเองนะครับทำให้รถของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้รถนะครับเครื่องเนี่ยอยู่นานที่สุดแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็มาใช้นะครับ Shell Helix Ultra กันเยอะๆนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวขอเก็บของก่อนพรุ่งนี้ก็มีออกตี 4นี่มีโมเดลด้วยดู
พี่ได้เห็นจริงๆนี่คันนี้
เห็นจริงๆแล้ว พาเข้าไปถ่ายรูป
นี่
เดี๋ยว insert ให้ตึ้ง โอเคนะครับ เจ๋งมากโอเคเก็บของกันนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับ Shell Helix Ultra